แล้วเวลาขณะที่เอ็กซเรย์อย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามี
ใช่ครับ
oximeter เนี่ยก็คือ เราสามารถดูคนไข้ห่างๆได้ แล้วก็เครื่องก็ทำ
ครับอ่ะสวัสดีครับอันนี้พี่มาจากโรงพยาบาลไหนนะครับ
มาจากโรงพยาบาลหนองสองห้องค่ะ
อ๋ออันนี้ที่หนองสองห้องคือมีใช้เครื่อง Oxylator อยู่ใช่ไหมครับ
มีค่ะมีอยู่หนึ่งเครื่อง
เราใช้เราแบบประทับใจตรงไหนบ้างไหมครับ
ใช้ง่ายค่ะเป็นเครื่องที่ปรับง่ายใช้ง่ายเวลาส่วนมากอ่ะหนองสองห้องจะใส่ tube เยอะจะใส่
ที่ เคสเยิน <laughs>
tube เยอะใช่ค่ะเวลา การส่งคนไข้ไปเอ็กซเรย์อย่างเงี้ยถ้าไม่มี oximeter เราก็จะต้องใช้ Ambu บีบ Ambu ไปใช่
บีบเอา แล้วก็ปลดออก
แต่ถ้า ใช่ค่ะแต่ถ้ามี oximeter ก็คือสามารถเดินไปได้เลยไม่ต้องมาต้องบีบแล้วเวลาขณะที่เอ็กซเรย์อย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็น Ambu เราต้องยืนบีบเราก็ต้องมีเครื่องป้องกันใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามี
ใช่ ใช่ครับ
oximeter เนี่ยก็คือ เราสามารถดูคนไข้ห่างๆได้ แล้วก็เครื่องก็ทำงานของมันได้ดีเลยค่ะใช่
ได้โอเคงั้นเดี๋ยวขอสามคำให้กับ Oxylator หน่อยครับ
เจ๋งจริงๆค่ะเจ๋งจริงๆค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
<laughs>